คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายเย็นชานะครับเพื่อนๆ มา เราก็อยู่ในเกมสาวถ้ำพร้อมกับช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับ ช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับ มันจะเพิ่มโอกาสให้กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ เออ แต่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เป็นช่วงเวลาที่แบบ โอ้ย จะแตกโบ๊ะบะแบบแตก แตกกระจุยกระจายอ่ะ เอาแบบว่าเอาให้อิ่มกันไปเลย เออ แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะโดนแดกได้เหมือนกัน อืม แต่น้อยหน่อย เดี๋ยวผมสรุปให้ท้ายคลิปโดยละเอียดเลยแล้วกันนะ ก็เหมือนเดิมสไตล์เดิมนะครับ Turbo Auto สิบนะ ไม่คือช่วงนี้แบบว่าเห็นเขา บ่นๆกันแบบโอ๊ยทำเกลือจังวะอะไรเงี้ย ผมก็เลย ผมเป็นพวกชอบดื้อไง เอาวะเอาละว่าลางไม่ดีแล้ว เดี๋ยวนะ ที auto สามสิบซื้อพันสามสิบซื้อพันห้า สี่สิบ มันซื้อสองพัน ห้าสิบหรอก็ตังค์ไม่พอสี่สิบแล้วกัน สี่สิบก็ได้เสียแล้วเพื่อนๆ <laughs> สองพันเลยนะตั้งสองพันนะ โอ้โหกูเชื่อละจริง อือหือ ซื้อสองพันนี่ผ่านไปครึ่งทางได้ไม่ถึงพันเลย โอ้เชื่อละ โอ้ย scatter สามช่องกูว่าต้องโดนอ่ะต้องมีมีโดนอ่ะมีได้มีได้มีเสียมา โอ้ เออเออเออ ไอสัตว์ เอาเอาจนได้เอามาไม่มา เออมาแล้วหนึ่งสองโอ้โหยัดแค่ หืม หืมสิบสองหมุน มายังไงมันก็ทุนมันคืนไปแล้วมา หืมหน้าแดงยัดแค่สองพันแปดเลยว่ะ โอ้ยเก็บคูณกันเพลินอ่ะว่ารอบนี้แบบ หืมโบบะ ติงโบบะแน่เอา scatter ไปอีกแล้วเอาเอา เอา เหี้ยกูยังไม่เคยได้ฟรีในฟรีเลยมา โอ้โห ไอ้เหี้ยแม่งมาจริง <laughs> สัตว์เอ้ย มาหมุนมาหมุนเข้าไป เหี้ยวันนี้วันอะไรเนี่ย ฮัลโหลอย่านิ่งดิ เฮ้ย เฮ้ยมึงยังอยู่ปะเนี่ยเฮ้ย ฮัลโหลตอบกูหน่อยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงหมุนลมไม่ได้ดิเฮ้ย โอ้โหเก็บคูณมันตั้งเยอะตั้งแยะ ต้องทักต้องทัก ยัง นี่มึงแจกแจกแต่หมุนฟรีไม่ได้ดิมึงเข้าให้กูด้วยดิไม่ใช่ว่ามึงแจกมาแล้วมึงหมุนลมทิ้งดิเฮ้ย ยังอีก ฮัลโหล ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม อือหือ นี่โอ้โหคลิปแม่ง สัตว์เอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรของมึงเนี่ย เอ้ยเหี้ยเขายังชั่ว คือมึงหมุนทิ้งอย่างนี้เลยเหรอ คือแบบ scatter ฟรีสุดท้ายนี่มึงเอางี้เลยเหรอหมดเลยนั่นน่ะ โอเคเพื่อนเออช่างแม่งเหอะ ก็บวกบวกมารวมๆตีกลมๆไปแล้วกัน เจ็ดพันสี่ อ่าเพราะว่าทุนเราเราซื้อ สองพัน ถูกต้องไหมมาโอเค นี่แหละครับมันคือช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับเพื่อนๆ อ่ะแล้วก็เพื่อนๆผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็ คอมเมนต์ไว้ได้นะอ่าอยากคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับ อ่าแล้วก็กลุ่มโบนัสไทม์นะคือ มันจะเป็นกลุ่มพูดคุยนะครับซึ่งจะประมาณว่า เอ่อพูดคุยแลกเปลี่ยนเทคนิคอ่าอะไรหลายๆอย่างนะครับเช่นแบบว่าใครไปมีเทคนิคดีๆที่ทำให้แบบว่าเล่นแตกง่ายขึ้นหรือว่าแบบ เออมีช่วยตัวช่วยอะไรบ้างเราก็จะมานั่งคุยกันนะเออไปเล่นเกมไหนแตกมาก็จะมาบอกกันเกมไหนแข็งโป๊กหมดตูดเราก็จะมาเตือนกัน คือช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับจะมีสามช่วงเวลาในหนึ่งวันนะครับพร้อมกับเกมแนะนำจากหลายๆค่ายหลายๆเกมนะครับอ่ะ ก็ หากใครสนใจนะคอมเมนต์แรกใต้คลิป อืมผมวางลิงก์เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็อีกเรื่องนึงคือเพจ Facebook นะครับคือ ผมทำเพจเรียบร้อยแล้วก็อยู่คอมเมนต์แรกใต้คลิปเหมือนกันคือ เวลามีกิจกรรมหรือมีข่าวสารมีอะไรต่างๆนานามีการแจกของรางวัลอ่ะผมจะประกาศจากหน้าเพจ Facebook นะครับโปรดย้ำจากหน้าเพจนะครับ โอเค ก็เอาเป็นว่าพอแค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะยินดีต้อนรับอยู่นะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย